สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคน
จักมาแท้
สบายดีป่ะลุง
สุหมองสุบอน พบพ่อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
ว้าวกล่องงามเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อันกล่องเขาก็บอกเลย
สบายดีพี่น้อง
น้อย
สวัสดีป้าลุงลูก
สบายดีป้าลุง
สวัสดีพี่น้อง
สะจ้อยขึ้นนั่งอยู่ตามแท้
หานางชาย
พี่น้องเอ๋ยยับไปอีกนะเฮ้ยจอย
หาพี่น้อง
ยับไปอีกนะเฮ้ย
อ้าว
เอาดักตามกันเฮา
อืม
โอ้ยเอาดากตำกันผู้บ่าวว่ะ
อืม อ้าว
โอ้ย
แล้วผู้ได้ไพ่มานะถ้าจะ
มักแห้งบ่เฮ้ย
แม่น
ไพ่อันไหนจะ
ถื
ฮะ
อกสเปคบ่เฮ้ยคนนี้นะ
แม่นจ้า
ไปหาน้ำใหม่ปะจอดปะ
โอ้ยถ้าปันข่าวจ้า
ผู้บ่าวส่วน เออ
หืม
โดดปั่นเขากำลังมา
แม่น
บ่เลยนี่
แม่น
ขั้นเก่านะบ่ได้แล้วโทรขั้นใหม่แล้ว
ก็มาลีอยู่บ่
ขั้นใหม่นะ
พี่น้องเอ้ยอันคู่แฝดเคยหลาอันนี้นะ
อืม แม่น
แม่นบ่ละบ่าว
บ่แม่นดอกบ่คือกันจักดีเลย
แล้วไปซะ
เอา
บ่คือบ่
บ่คือ
คือดิ
ไผว่าคือ
คือกันอยู่ให้จ่อย
บ่
คือจ้า
คือเคยหลาอยู่
บ่คือดอก
คือ คือพี่น้อง
คือสอจ่อยวะเฮ้ยโตสิบ่ลงบ่โตสิบ่ลงบ่ว่าไผเป็นเคยหลาไผเป็น
คือนะ
ให้ป้ากินแน่
กับบลงพี่น้องกับมาไว้เนาะ
นางบ่ลงนางว่านางสิไม้ไว้
แม่น
น้องเธอคอยสลับหน้ามาได้สิ
ฮะ
เธอคอยสลับหน้ามาได้สิ
เอา ก็บสลับมันเนาะ
โอ้ยกับบ่เมื่อแล้ว
นับมาได้ยังบ่ได้เรื่องห้อง
หืม
ห้องเขาก็มี
มัน
อ๋อจะก็มีอยู่
มื้อแลงบ่เมื่อก็สร้างห้องข่อยก็มี
อืม แม่นเสื้อผ้าก็มีให้นุ่งพี่น้อง
นุ่งน้ำกันโลดเฮ้ย
สะจ้อยผู้บ่าวเสียใจนะสะจ้อย
บ่แล้ว
ปอบเอาหน่อยเฮ้ย
อืม
ปลอบใจเลยสะจ้อย
ฝากช่องให้ผู้บ่าวหน่อยเฮ้ย
ผ้าไม่สั่งจ้าโอ้ย
เอาโตหัดแล้วฝากให้เราเรายังอายอยู่
อืมพอยังอายเจ้าก็พาไงก่อน
เอาอายนะพี่น้อง
เฮ้ยโตก็ฝากช่องให้ผู้บ่าวหน่อยติเฮ้ย
พี่น้องตาซอกนะพี่น้อง บ่าว ชื่อซับกับว่าไทยบ่เอาไหม
เอาว่าสิมาถามเฮาบัดนี้ซ่
เว้าไทยนั่นใด
ว่าไส้พี่น้อง
องเบาไส้พี่น้อง
ชื่อซ่าชื่อไส้จ้า
ในกำนัน
ก็จะรู้ว่าพี่น้องเด้อ
ไปนะปะ
เฮ้ยกูพ่อเหนียวใหม่เธอ
นะปะ
พอเหยื่อใหม่
เสียว
นะปะเฮ็ดใหม่
ไม่ว่าอะไรเหยื่อ
แน่กูพ่อ เออมาตีมาแล้วกูพ่อเหนียวใหม่แล้ว ฮะ
มักแห้งบ่เฮ้ยคนนี้
แม่น
คนนี้กับคนที่ผ่านๆมามักไผแห้งกว่ากันเฮ้ย
อ๋อ ตอนนี้พี่น้อง
มาคนปัจจุบัน
ๆตายแล้ว
แม่
มาคนปัจจุบัน
ผู้บ่าวเขินเลยสะจ้อยไปนะเอ้ย
บ่เขินแล้ว
อายนะ
อายจนปิดหน้าปิดตาแหละผู้บ่าวก็
เออโพดเลยนะ
อายตอนคนลงหลายก็อายตัว
อ้าวอายเอาไว้
เออ
ป้าอย่างนี้เจ้าน้องพี่น้อง
ไม่ อายแล้วว่าคนลงหลาย
คนลวงลายว่าสิอายเนาะอยู่กันสองคนแหละจังอาย
อ้าว กับแม่เนาะเออ
โอ้ยยับน้ำ
เนาะ
นั่งตักซะเฮ้ยมันแล้วเฮ้ย
เนาะนางตาไปยัง เอาเรียกมาหน่อยไหม
อายเจ้านี่แหละ
อาคอยย่างไว้
อายแล้ววะ
แต่อ่านมันอยู่ใกล้กันได้เนาะพี่น้องเนาะ
ข้อยยังเคินเจ้าอยู่
อืมยังคืน
ข้อยยังเคินเจ้าอยู่
คอยยังคนคือกันเนาะ
ข้อยยังเคินเจ้าอยู่
คนคือกันพี่น้อง
จะสิตั้งให้ยัง
ถ้า
ได้บ่เขาจะไปเอาเท่าน่ะ
ได้อยู่แต่ถ้าจะเป็นผัวเมียกันเนาะ
อยากได้บ่
ได้ปะ
ก็ดีว่าอยากได้ก็ให้ผู้สาวลงไปเอาให้
พอที่ไปนั่นนำกัน
อืม เจ้าก็ไปถ่ายคลิปให้สาวจ่อยลงเอา
แต่ มันบ่ กินปานใดเท่ามันบ่มีรสชาติ
อืม
มันใส่ให้ใส่รหัสซื่อๆ
ฮะ
มันบ่มีรสชาติ
อ้าวมีลูกสาวแต่จะบ่เคยกินข้าวบ่
เออเสื้อเฟซก็ใส่รหัส
กินอยู่ก็บ่ได้ปานใดข้อย
แม่
รหัสเฟซตัว
ข้อยกินแต่เมี่ยงมันคันลาบเทาค่ะ
บ่มักบ่ อืม
ข้อยมากินแต่ผักบ่หอยบ่
ทางนั้นพี่น้อง
หอยกับกี้บ่นี่คือ
อืม
อืม
ให้กับกี้ก็มีให้โตกะ
แม่อยู่ทางนั้น
มันให้อัน
ที่ช่างเล่านั่น
แดงเอาแม่พี่น้องเอานี่
อ๋อ
ป้า ป้า
อ๋อเฒ่า
ป้า
เอาคืออย่างเมื่อ
เอาคือขี่รถ
รถไทยอันรถจักรเนี่ย
เออ เออสิเมื่อครับเอารถไทย
ขอบใจหลายๆเด้อ
โดย เอาบัดไผสิขี่เอารถจักรซะนะ
เป็นไรอยู่
ให้ก่อนขอบคุณกันไหมลูก
ไป
ขอบคุณ ลาเมื่อกัน ใส่ยังว่ารหัสบ่นี่นะ
ไป
บ่ไอ้เม็ดใส่รหัสบ่ตัวนี้นะ
ไปนำมอเตอร์ไซค์ปั่นเขามา
รหัสบ่
เออ
อยู่กันเพียบพี่น้องเอ้ย
แม่
ขาด
สบายอีกคนหนึ่ง
ขาดแต่น้องเยี่ยม
กำนันดำเขาไม่ได้สิไปเลี้ยงงูอ่ะเจ้านั่นฮะ
ไปห้องมาทอดน้องเยี่ยมนะ
จักอยู่ใช่
มานี่เฮ้ยว่าสิ <laughs> ให้เสียวให้เสียวมานี่
เจ้าของมาก่อน
สบายดีป่ะลุงน้องแคน เจ้าสิได้เมื่ออยู่บ่มื้อนี้ลูก
บ่สินอนน้ำเช้า ย่อน้ำเช้าลาสิมื้ออื่นนะสิลงไปส่งโรงเรียน บอกว่าลุง กับไอ้มิน
น้องแคนพี่น้อง
หรือกับน้องมินมื้ออื่นกับไอ้
ข่อยอยากได้น้อง
อ้าย
ข่อยอยากได้น้องชายเจ้าน่ะเอาให้ข่อยบ่ บ่
เราจะหายบ่
เลี้ยงงัวเป็นข่อยก็ส่งคืนดอก ให้อยู่
กลับมาสิอุมาเฮือนเจ้าของ
เออ รถปั่นเขาก็สิมาแล้วพี่น้องเอ้ยผู้เจ้าเขาเจ้ามาแล้ว อ้ายเอ้ยแม่ห้องลูก
อ้าวพ่อสิครับรถไถ
พ่อสิขับรถไถแล้วเจ้าก็ขี่รถจักรเมื่อน้ำพ่อ
เออพ่อสิครับรถไถบ่แม่นบ่
เรียกแค่อ้ายนะ
แม่ ซื้อเกี๊ยวให้แน่ ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แน่ ร้านเราเปิดจุ๊บซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แน่
อ๋อบ้าบ้าปูไปขึ้นรถกับอะไรกระปุ้น ขับพูดกับนี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ไปอยากกิน
อืมอีหยังก็มีลูกมื้อหน้าจังออกมากินลูก
ขับรถไถมาแม่นบ่
ได้ขี่รถไถนะพ่อบ่
เออพ่อเจ้าสิขับรถไถ
ไปขี่รถไถนะพ่อก็ได้ไป
ไปนะแม่ลูก ขี่รถ พี่น้องเอ้ย อีหยังเพราะว่านั่งเซยไผเซยมันแหละบัดนี้นะ
จ้า
บ่
หลักฐานเขาบ่ได้ค่าดองว่าซั่นเอา
อันเท่าไรซะเฮ้ยค่าดองโตน่ะ
บ่แพงพี่น้อง 50 ล้านบ่แพง
ป๊าด เคยล่ะ เคยล่ะ เจ้าสิเอาอยู่ ค่าดอง 50 ล้าน
ล้านนี่แหละ
ผู้บ่าวก็คือมาหักเหลี่ยมผู้สาวคักแท้เนาะบัดนี้เนาะ
เออ มาสิ
พี่น้องเอ้ย เคยละ
50 ล้าน
เคยละ จะมีเงิน 50 ล้านสิมาแต่งเอาสาวจอยอยู่บ่
50 ล้านก็มีแต่นี้แล้วนี่ มีแต่หมากเข้านี่แหละเนาะสาวจอยเนาะ บ่แม่นรถปั่นข้าวมาบ่
เออ เด้ ผู้เจ้าเขาจะมาฮอดแล้ว
อ๋อ ตอนนี้อันใด
ผู้เจ้ารถนะขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อนแล้ว
เอารถตัวยังไงยังเกิดตัวเอารถ โหลดแม่จะสิโหลด
เอ้า พี่น้อง น้องเยี่ยมมาแล้ว น้องเยี่ยมสิไปไสมานั่งนี่ซะก่อน ไหม พี่มานั่งพี่ แคมน้องอัน แคมน้องอัน น้องหยังเกาะ น้องแคนพี่ แซ่บบ่ น้องเยี่ยมพี่น้อง น้องมิดก็สนใจเนี่ย ผู้สาวมาหาเลยนะ
ผู้สาวมาตอนไหนแหละ
เฮ้ย ให้ผู้สาวมานั่งนำแน่ ละยับ อ่ะ เชิญ เชิญนะแม่ เชิญเอาไว้ไว้ เชิญ ป๊าด เอา เออ อายพี่น้องเอ้ย
กะเสียบ
อายบ่อยู่เลย อาย อันผู้เสียนะไปใส่บ่ หมอไปใส่บ่
ไปหาเจ๊แล้ว
อันอายหั่นใด ไปกับไผนะ โมแมน
ทีมงานเพิ่น
ไผแน่คือสี่ อันนั้น
แม่น มีแต่พอลูกอ่อนดอกไปนะ
พี่น้องมีแต่พอลูกอ่อนไปซะ อันน้องมิดโลไปก็บ่ได้ น้องเยี่ยมบ่ไป เนาะ
แม่น
<laughs> คันน้องเยี่ยมพาไปนี่นะ น้องมิดก็คือสิแบบตามแบบ น้องเยี่ยมก็ลากไปเด้อ แบบไปหาทางใหม่หั้นนะ บ่ให้น้องมิดฮู้
ว้าย
ว้าย ว่าซั่น ไม่เนาะ น้องเยี่ยมสิไปไสนี่ สิไปจับกระสอบข้าวบ่ คนเขาเจ้ามาหลายคนอยู่ เฮานะบ่ต้องไปจับดอกกระสอบข้าวนะ พี่น้องเอ้ย วันตะกี้นะผู้สาวบ่มานะ เว้าจังซั่นจังซี่ บัดผู้สาวมาแล้วทำเป็นเงียบ มื้ออื่นก็ไปโรงเรียนบ่ได้เห็นหน้าผู้สาวใด มื้ออื่นตัวไปโรงเรียนบ่ได้เห็นหน้าผู้สาวใด
นั่นแหละเขาจะเอิ้นว่า
ตอนค่ำเลิกโรงเรียนก็ไปหา
พี่น้องเอ้ย เลิกโรงเรียนตอนค่ำก็ไปหาว่าซั่น
เอาแม่ เอาอยู่ เอาขึ้น
มันว่าลืมรหัส มันเคยใช้ ใช้มากหรือเปล่าเนี่ย
เอาเยี่ยม
เอาไป
เอาว่า บ่ขึ้น เอาขึ้นจึงถูก
ยิ้มตลอดพี่น้องเอ้ยน้องมิดกับผู้สาวมาหาล่ะ
เด้อเด้อสิบอก
ผู้สาวมาพอนั่งอยู่ลุ่ม
เด้อเด้อเด้อสิบอกเด้อ
ให้มานั่งอยู่เทิง
แม่ให้มานั่งอยู่เทิง
พูดน้องมิดตบขางแปะๆให้ไปนั่งน้ำนะน้องเยี่ยม
ปัดขาแล้วไปเลย
มันปัดหนี้ได้มือมันน่ะ
อือ
ปัดนั่นได้
น้องเยี่ยมเบิ่งคักๆเด้อ เบิ่งคักๆเด้อน้องมิดปัด
บ่ใส่แล้ว
เจ็บแตก
หำแตกบ่
กำนัน
น้ำใคร
ตั้งเฟซใหม่หรืออันเก่า
เฟซใหม่
อันเก่ากระโดดมาเรียบร้อย
บ่สั่งเฟซใหม่ ไปสั่งอีหยัง
สร้างใหม่แล้วแหละคันลืมรหัสกะ เอาใหม่แล้วแหละไปนี่
ฉันยอม
คู่นี่นะยังเคินยังอายกันอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่สิ้นยังบ่สิ้นกับอันสายตาประชาชนประชาซี
ซะจอยบ่ได้
สู่สาวจ้อยบ่ได้พี่น้องเอ้ยกำลังมาแห้งแซงทางโค้ง
ซะจอยระวังมันโค้งบ่ได้ซะจอย
โอ้ยันว่าส่งไปทางขาด
ซะจอยจะเครียดแล้วนั่นซะจอย ส่งผู้ว่าจังขาดบ่ได้หั่นน่ะ
ก็เอาเพียรตัวนั้นที่ใหญ่มา
ใหญ่ก็ได้ใหญ่เล่นบ่สองเครื่อง
บ่
เล่นบ่ เล่นบ่สองเครื่องมันสิเบิดหยังไอ้ที่เล่นบ่สองหน้าพวก
มันบ่
ไปเลยพี่น้องลาเลยพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าสบายดี
ตามช่องน้องมิตรเด้อป่าลุง
ฝากกดติดตามช่องดำอยู่เด้อป่าลุง
ช่องกำนันดำ
ต้องมาใส่พี่น้อง เฮ็ดบ่เป็น
น้องแคนก็ฝากกดติดตามช่องนะไหม
ยังบ่ได้เปิดอยู่
พักน้องโซล่าเนี่ยเฮ้ยก็พักน้องโซล่า
โอ้ยหาบ่มีช่อง
ฝากติดตามน้องช่องน้องสลาแน่เด้อป่าลุงเอ้ย
ไว้เอาบ่มีส่ง
หาบ่มีช่องเพิ่นว่า
เอาบ่ส่งสีต่างให้
เอาอยู่น้องสลาสิซื้อช่องสิซื้อโทรศัพท์ให้เอาบ่มาเลี้ยงงัว3มื้อได้โทรศัพท์ไปตั้งช่อง
9 บาท
เช่าบ่า